สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เลิกงามยามแซ่บพี่น้องจ๋า เลิกงามยามแซ่บค่ะพี่น้องลงหนองแต่เช้าเลยจ้าหนาวๆนั่นนี่โอ้ยบ่ไหวเด้อค่ะ <laughs> คืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งพี่น้องอิหยังก็ได้ นั่นไงรถเต็มละ อันนี้เจ๊ดำไปปลูกตั้งแต่เช้าตั้งแต่หนูไม่ทันได้ตื่นแต่นอนเออตื่นแล้วค่ะ นางไปบอกว่ามากินป่าเด้อใส่เขากำลังสิจูบน้อง ในสายเหือทางป่ายบนไหนบ่นี่เออ เออกระเทยสิบ่พารถล้มบ่นี่เหรอ อ้าตาย ว้าย <laughs> ว้า อ้า อ้า โอ้ยอย่าบักหลายหนึ่ง <laughs> กูลงมาเบิ่ง <laughs> โอ้ยอย่าบักหลายหนึ่ง เที่ยงผมเจ้าจะได้กินนี่
โอ้ยมันจะพอเที่ยงอยู่จังดีสบายดี
<laughs>
คิดจักประมาณห้านาที
เที่ยงย่างกับแปดโมงหนู
ฮอดเที่ยงบ่เรื่อยน้ำมันบ่ได้เลิก
อีน้องจูบว่าตอแดงเลยอีน้อง ลงไปเบิ่งอยุ
ไปเอาน้ำมันมา
ลงไปเบิ่งอยุ
มันบ่เลิกดอก
ไปเอาน้ำมันมา
เอาน้ำมันมาแล้ว
น้ำโหตัวแดงนะ
นิดหนึ่ง
หาที่พัน
นิดนึงก็โห
ยามใดจะได้กินยาย
พร้อมดูดนี่ไปเมื่อน้ำมันมา
ดูได้สกอตป่าร้ายเมื่อไหร่จังลง <laughs> มันจะมีป่ากินอยู่บ่โจ
บ่ได้เนาะ
ฮะ
อันตอนอายังอันขวมเลี้ยงงัวน่ะปลาน่ะเห็นได้ วางตัวแดงน่ะ
น้ำยังไม่ได้ล้างมันได้
เออ แม่นเขาหากินยามกลางคืนเด้
บาทนี้มันโตมากเลยมันน่ามากกันดิ
อืม
น้ำเขาเอาลงเขาตั้มมาลวดลงได้ฮันเด้วางเกี่ยวเข่าเลยปะเอื้อย
น้ำมากกว่านี่น้ำมากกว่าต่อมาไม่เท่าไม่เท่าแล้วแล้วตึงทางลุ่มเด้มันก็อยู่หอน้ำก็เห็นอยู่ปลาน่ะ
ตอนนี้นะมันสิยังก็ยังบ่หลายปะคนน้อย
อืม ตอนนี้มันสิยังก็จะบ่หลายค่ะบ่ขอน้อย
โอ้สามปีกานี่อยู่บ่
เพราะว่ามือท้องเขาลงเด้
เออ โอ้ย
เปียกนะเฮ้ย
ลงนะแม่น้องนะ
จากลูกไผเด้
อ้าว ลง
มามาขึ้นมาไว้ไว้ น้องนี่น้ำญาติ
โอ้ยน้ำสกปรกกับลงไป ลูกอีอันนี้
ส่งข้าวฉากไปร้านหน่อยได้ไหมไง
โอ้ยดอกสะแบงกำลังออกค่ะ
มันมันหน่องามเลยดิ
กำลังสิบานนี่ ดอกสะแบง กำลังสิบานนี่ อุตส่าห์ลงมาแต่เช้าได้ยายตัวหนึ่งนะบอนแปะหั่นนะ
ใช่
ได้บอนหั่นนะ
มึงไปยืนใกล้ๆหน่อยกว่า
โอ้ย
กูบ่เห็นไปยืนมอๆแน่
ฮะ มีตาล้างค่ะยืนมึงได้ก็บ่ได้ดอกค่ะ
บ่กูจะถีบมันลงงมปลา
<laughs>
อีน้อง
กุ้งบ่หลายติเนาะ
จ้ะตะกี้นะคำเป็นบุญนะ คำเป็นบุญนะฮะเก็บดอกอันนี้แล้วไปอันห้อยดิ
วันที่สิบหกนี้กระบานพอดี
เออบ้านพอดี
เออพอดีเอาไปห้อยงาม
เออ เอาไปห้อยได้ตะกี้นะดอกไม้อันนี้ดอกกันตะแบงนี่นะ
จากเอาลงไปย้ายเอ้ยเออข่อยมีส่วนร่วมนี่นี่ดอกไม้งามธรรมชาตินี่
อ้าวมื้อนี้ก็เจ้าประกาศในเมื่อทำความสะอาดวัดน่ะ
เมื่อเมื่อแล้วเด้อ
เขาเจ้าเห็ดขาใช่
หาขอกินป่าซะก่อนบ่ได้มีมื้อเดียวเด้ออีกจักมื้อจักฮอดวันที่สิบหก
กลัวมันก็บ่ได้เมื่อแล้วกินอยู่ป่าเลย
อีกจักมื้อกว่าสิฮอดวันที่สิบหกนั่น
อากวันที่สิบเก้า
เขา เขาบ่จูบผัดข้ามมาเห็นแต่ไผ
เขาบ่
ว่าย
จูบมันจบซะ
สิได้กินบ่ได้กินรอเบิ่งเด้อพี่น้อง
น้องว่ากูโพนี่ได้ใครบ่มีป่าบ่
จะงาโพลงไปทับหมดแล้ว ถ้ามีมันต่อหากมันนั่นแหล้วมันมีก็ได้
เออมันก็สิอยู่แถวคูแถวโกนนั่นแหละ
อืม
ของเก่ามันลืมลืมลืมอยู่ในหาเอาโพนะเนาะ
ข้ามผมมันจังออกป่าก็ได้คันน้ำบกก็ได้
กูมาเขามากินไปเนาะ
นี่มาทันกินข้าวคือกันนี่ก็ยาย
บ่ได้ท่านได้กินข้าวเช้า
โอ้ยบกหลายเติบแล้วห้างกระโจะห้างกระดูดบ่พอใช้สิบนาที
บ
มันบ่ได้เลิก
่ มันมันบ่ได้ลึกเลยเด้มันหางน้ำยาวซื่อๆนะ
ซื่อๆกับเอื้อย
เพียงหัวเข่าอยู่นี่ยาย
ตายอยู่
ฮอดนั่นแหละทั้งที่ตุ้มทั้งยางกับประมาณนั่นแหละ เลยว่าเข้าทางทางนี้นะอันนี้เลย
กลัวกูจะจุแต่หึงมันแต่มันบ่วิดโกนนี่เด้
โอ้ย
มันบ่วิดโกนปลามันก็แล่น
สาธุปีนี้ยังมีงูป่าด้วยค่ะขอ
โอ้ยมันก็มีของเก่ามาแล้ววะ
ยายไปตากบสิเข้าง่ายหลายเว้ย
น่ะมันน่ะน่ะมันยังอยู่พี่มันยังอยู่หากไม้พี่มึงจกโลดโกนน่ะ
โอ้ย
หอยบ่เอ้ย
กำลังงามพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขาเจ้าครัวได้ก็ได้
ดอกสะแบง
นี่น่ะดูแต่หอย
มึงดู
ดอกสะแบงกำลังงาม
มึงดูจังไหนมันงามนะนะนะ
เออ
นะ นะ
งามจะดี
น้อยน้องเนาะ อ่ะ
ว่าวันนั้นมันสิบานนี่ปะเอ้ยท้องทำมือบานเยอะ
จักแล้ว โอ้ยได้มืออยู่
บาง มันบ่ได้พอลายมือได้อีหนู
เหมาะ
โอ้ยมันซ้ำนี่เลย
เอาไปประดับ
เอาไปห้อยแล้วเป็นบุญไปสินหาแล้วหาดอกไม้อันป่า
งาม
ดอกกระเจียวบานอีกบ่นานก็คงเหี่ยวเฉา
โอ้ยคือสิบ่ได้กินง่ายดอก ขี่รถลงมายังวะ
เอาว่าฮัทจุนะเอกอะ
อื้อหาเบิ่งก่อนมันอาจบ่ได้พี่น้องเอ้ย หาลุ้นนำกัน
กินแล้วได้ไข่
อื้อหือหือหือ อื้อหือ
ไปสั่งว่ามัน
นี่ โอ้ย บรรยากาศทงไฮ่ทงนาจ้าพี่น้องจ้า ป๊าด ควันอิหยังอุบอ้าวคะ หมอกยังบ่หายเลยติ
เนี่ย
บักเฒ่า ถ่ายก็บ่ได้
เอ้ยบริไทยครับนะเอ้ยไทยเนาะ
มาเล่นเล่นเล่นมาเล่นเท้า เล่นมาหน่อยเอ้ยเอออ่ะเล่นมา
เอ้ยไทยเนาะ
เอ้ยไทยห้ามเอ้ยไทยห้าม อีมีเกี่ยว หืม
อันมีตัวเดียว
อื้อหือ อื้อหือหือ
ตัวเดียวกับห้ามกระถอดออกเบิ่งพอสิถอด ถ้าถอดได้มันก็ได้
จูอย่ามาคันแถวนี้เด้อซูเด้อ อย่ามาคันแถวนี้เด้อ ไม่ เห็นว่ากูบ่มีคู่ก็ได้
เก้าโมงมาเลย
เก้าโมงบ่
ตอนนี้แปดโมงแล้วเด้ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งพอดี
เนาะหาว่าชั่วโมง หาว่าชั่วโมงหนึ่งหาว่า
เออสวิงขยังอยู่ใช่วะ อ้าวกุ้งนี่
เกิดไปเอา ส่งสายสั่นให้น้องก่อน
กุ้งคือยังสิหลายอยู่
จะกี่ได้หรือเปล่า
ปลาซิวก็คือสิเบิดบ่วะ กูเป็นพ่อยุ่มยับยุ่มยับเนาะบ่อนแม่งว่าผิด กูเห็นบ่อนวะ
บ่มีนะปลาซิวน้ำพายตัวนี้นะ
โอ้ปีก่อนมันก็ยังมีปีใดวะ
นี่ก็พ่อปานนั่นเลย เห็นว่ายามลงตรงก็ไปเห็นได้เพราะปานนั้น
ปีกายนี่บ่วะ หัวซ้องอยู่ <coughs> ถามเบิ่งคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อปลาสิร้ายสิหน่อยก็ได้ คลิปนี้ยังบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยนี่จูบน้ำนี่ รอก่อน ไปบอกร้านชามากินปลาตั้งแต่ เด็กๆนะมันกระจูบน้อยเดียวนึง โอ้ยยายห่อเอ้ย กบบ่มีบ่เนาะ ปะเท่าเมื่อปะ เท่า เมื่อปะ ไปเมื่อปะ อีกชั่วโมงหนึ่งจะลงมาเบิ่งปะ
ตัวง่ายเลยเด้เดี๋ยวตัวใหญ่จะได้อีก มันบ่ซ้ำไหนมันคนละแบบเลย
ไปเมื่อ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 อีกชั่วโมงหนึ่งจะลงมาเบิ่งนี่
เอาตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ รอยากเมื่อใด
โอ้ยเนาะเบิ่งถ่ายคลิปมันก่อนเบิ่งก่อนเด้อถ่ายคลิปมันก่อน
โอ้
ถ่ายคลิปมันก่อน โอ้ย
เอาบ่เอาสบาย กินนมบ่กินนมบ่ ปะปะไปต่อกันกบปะ
มาเล่นน้ำน้ำน้องนี่มาเร็วมาเร็ว เห็นบ่น้องเล่นนี่
ผลิตนะมันสิเปียกยังวะ
โอ้ยเนาะลูกอีอันนี้ จะแม่นมันขยันเด้ อืมให้น้ำมาถอกใส่หู อืม มันก็หูจักความคือหยังนี่เด้อ เออ เน้นอืม เด็กน้อยธรรมดาของเด็กน้อยค่ะ ในเรื่องกับจูบน้ำขาวสวนมาข้าวโพดอยู่
ดูดเอาบ่
อืมจูบเอามัน เด้บอนอยู่ ปลาหรือยังบ่อนเหรอ ปลาคอ เนี่ยตัวน้อยๆหนึ่งสะออนดอก
บ่มีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนบ่
มีตัวใหญ่อยู่บ่เนาะปีนี้เนาะ
มีดอกสามสามสี่นิ้วนี่นะ
เออคือถ่าเบิ่งมาจูบแล้ว
สามขามือ อยู่
หมักห้อยกระเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยหมักห้อยก็ได้ แต่ก้าวน้องนี่โอ้หมักห้อยนี่ บ่ให้ว่าวเด้อเรื่องหมักห้อย ว้าย ปลายังอะนะ
ปลาคอใหญ่บ่จักตัวนั้นนะ
สาธุ ปลายังวะ <laughs> ว้าว
มันมีปลาคอใหญ่อยู่ใด
ว้าวเป็นคู่วูดวูดไปบางเรื่องนี่ <laughs> เออไปคูดบูดมาพี่น้องเห็นบ่เออ <laughs> แน่กูถ่าจับตัวนี้แหละกูมาจับตัวอื่นดอกเออ <laughs> มาเป็นปลาคอตัวนี้หน่อยกูชัวขวัญ <laughs> แลนวูดเลยเข่าสลามนี่เออ <laughs> โอ้ยใหญ่เติบอยู่นั่นนะ
บ่จักเนาะ
อยากซ้ำแขนกูบ่จัก ซ้ำแขนผู้บ่จัก บ่ฮอดโลดอก ซ้ำแขนนี่แหละ
บักเบี้ยวมาแทงอันนี้ตัวเบี้ยวแทงได้อันนี้
พี่น้องได้เก็บบรรยากาศสนุกก่อนจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้องตอนเก็บป่าจ้า